ถึงแล้ว Test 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 ไม่มีตะหลิวเลยเว้ยรอบนี้ Test test ฮัลโหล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 อ่ะถ่ายแล้ว thank you ไปได้ละชิวๆมา
นี่ครับ
ตอนนี้ผมมาอยู่ที่บ้านน้องคนไทย เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะ
ใช่ครับ <laughs> Yes.
ทำงานอะไรครับตอนนี้
ตอนนี้ทำ real estate full time แต่มี sub brand เรียกว่า Hey Hentai
คือเป็นบริษัทของตัวเอง
ใช่ครับ
เป็นของคุณพ่อคุณแม่ทำมาหรือว่าเราบิวขึ้นมาเองเลยครับ
Real estate ของคุณพ่อคุณแม่แต่ Hey Hentai is ของตัวเอง
เกี่ยวกับอะไรนะครับ
ก็แบบขาย car accessory sticker อะไรเงี้ยเล็กๆเออใช่ครับ
อ๋อ เริ่มสะสมรถพวกนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
After high school I started แบบว่า collecting car ใช่ไหมครับก็
ครับผม
first car ที่ I got was a FRS GR80 ไม่ใช่ GR6 FRS
FRS
Scion FRS ที่ USA เรียกว่า
อ๋อ ตัวคูปเฉยๆนั่นคือรถคันแรกหลังจากจบ
ใช่ใช่ตัว coupe ใช่ครับ คันแรกเลยครับ
มปลาย
ใช่ครับใช่ครับ
อะไรที่ทำให้ชอบคันนั้นนะ
so ตอนนั้นชอบ S2K คันเนี้ยชอบคันเนี้ยก่อนแต่แม่ไม่ให้เพราะมัน
อ่า
too old
อ๋อ
แม่อยากเอา newer car ก็เอา FRS ดีกว่าใช่
อ่าผู้ใหญ่ ใช่ แล้วหลังจากไอ้ FRS คันนั้นแล้วก็คือเป็น
อืม
S2K เลยปะ
ไม่โอ้มีรถเยอะมีตอนนั้นนะพอซื้อ FRS ซื้อ S13 มาคันหนึ่งแล้วก็ IS 300
อืม
Lexus แล้วก็เคยมีR35 เหมือนกัน แล้วก็ขายไปขายไปหมด แล้วก็ได้ FD คันนี้ FD อะไรต่อนะ โอ้ยมีเยอะอะเยอะ
นี่คือคัน
นี่คันที่แบบชอบที่สุดที่แบบเก่าที่สุดเนี่ยอันเนี้ย oldest car ที่มีตอนเนี้ย
ที่เริ่มสะสมเป็นคันแรก
ใช่ใช่คันแรกใช่ครับ
ก็คือRX-7 FD
ใช่ครับ
นี่คือคันแรกที่เริ่มสะสมจริงๆ และคันที่สองเลยดีกว่า
ใช่ครับ คันที่สองก็จะเป็น ตอนนี้ก็จะเป็น R34
โอ้โห
แล้วก็ S2K แล้วก็ NSX แล้ว Supra เพิ่งซื้อมา 4 days ago
แต่ละคันแต่ละคันนี่คือใช้เวลาห่างกันนานไหมครับกว่าจะได้
RX-7 มีมา 6 ปีแล้ว แล้วรอ 3 ปี แล้วก็ซื้อ R34 แล้วก็ S2K ประมาณปีหนึ่ง อีกปีหนึ่ง แล้วก็ได้ S2K แต่ NSX กับ Supra ซื้อ same month
ในเดือนเดียวกัน
เดือนเดียวกันสองคันเนี้ยเดือนเดียวกัน
อือหือ
เพราะมัน good deal เจอ good deal ใน Facebook <laughs>
บอกได้ไหมว่า NSX คือถ้าบอกว่าเพิ่งซื้อมาเดือนนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับJune so last month ใช่ครับ
มัน ราคามันขึ้นแล้วนะ
ขึ้นขึ้น
ได้มาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ได้มาดีนะ55,000 USD
55,000
ใช่
ดอลลาร์
ใช่ครับ
ถือว่าถูกเลย แล้วเป็นเกียร์
ถูกมาก
manual ด้วยใช่ไหม
เป็น 5 speed 1994 5 speed NA1 ครับ แล้วเราก็มี Type R wing
อ๋อ
Rega นี่แบบ Type R kit back ก็เป็น Type R hood scoop carbon fiber หมดเลยครับ
อ่า คือเขามาอย่างนี้เลยเหรอ
มาอย่างนี้เลยแค่ล้อเปลี่ยน ตอนนั้นล้อมีเป็น TE 37 แต่นี่เปลี่ยนเป็น Rega Master
ครับ
กับ TE in the front
อ๋อ
ใช่
ในบรรดา5คันที่สะสมทั้งหมดเนี่ยชอบคันไหนมากที่สุด
อืม อืม ยากนะ อืม ชอบจริงๆอะชอบคันนี้เพราะว่ามัน the beginning อะ the RX-7 FD อะ is like my personality everything else มันan add-on
ครับ
for my collection ครับ แต่ต้องพูดว่า RX-7 อะชอบ the rotary ชอบ body line
อือฮึ
just the look and the feel of the car มัน the best for me
คือชอบที่สุดที่เหลือก็คือแค่อยากจะมีไว้ในครอบครอง
ใช่ แค่อยากจะมีใช่ใช่เดี๋ยวก็บิวให้สวยๆ ให้แบบ my own style แต่ตอนนี้แค่อยากให้รถดูโอเคหมดใช่ไหมแต่
ครับ
ขับโอเค look โอเค แต่คันนี้แบบ love ที่สุด first love ใช่
จำเป็นไหมว่าจะต้องเป็นสีขาวกับดำเท่านั้น
จริงๆแค่จริงๆแต่ตอนนั้นจะเอาสีขาวหมดเลยนะ แต่ได้สีดำมาคันแรกก็แบบเฮ้ยต้องน่าจะมีสีดำอีกคันหนึ่งเพราะถ้าเกิดสีขาวหมดแล้วสีดำมันดูตลก
อ๋อ วันนี้ก็คุยได้เยอะแล้วนะครับ
โอเคไหมโอเค trying my best ครับ
โอเค
<laughs> จริงๆคุยกับแม่แต่ ยาก
อ๋อ
ยากอยู่ แม่ก็แบบคุยภาษาไทยอย่างเดียวครับ
อ๋อคุณแม่เป็นไทยแล้วคุณพ่อเป็นญี่ปุ่น
คนไทย ญี่ปุ่นใช่ครับ
ชื่อ
เอารัสวิน
ละ
รัสวิน
อันนี้ชื่อจริงเรา
ชื่อจริงรัสวิน
รัสวิน
yes ใช่ครับ
แล้วชื่อเล่นนะ
เอาชื่อเล่นกี้
กี้
กี้น้องกี้พี่กี้
คุยจนจะจบแล้วเพิ่งถามชื่อ
<laughs>
เฮ้ยช่องผมแบบนี้แหละ ชื่อกี้นะครับคนนี้ชื่อกี้นะครับ
ใช่ครับกี้ไม่ใช่ขี้นะครับ
กี้กี้แบบกี้กี้อะไรอย่างเงี้ยโอ้
ใช่ครับใช่ครับ
ย คุณพระมองไมค์อีกแล้วผมลืมผมชินกับถือกล้องมากกว่าถือไมค์ครับปกติผมจะถือกล้องเซลฟี่ถ่ายเองแต่ที่ถือไมค์
อืม
อืม เปิดไมค์หรือเปล่าพี่ เอ้ยเอ้ยเออว่ะ
เดี๋ยวไม่
เอ้ย
เปิดปะ
เปิด
เออเปิดเปิดโอเคโอเค
เอ้ยแจ็คอย่าทำพี่หลอนดิตั้งแต่วัดที่ฟินิกซ์แล้ว
อืม
ทำหลวงพ่อต้องพูดอีกรอบนึง โอเคเปิดไมค์เรียบร้อยคือ พอเห็น S2K แล้วผมก็ นึกถึงรถเก่าผมเนาะขายไปละก็มันก็อิ่มตัวนะฮะ แล้วก็แน่นอนน้องเขามีรถในฝันด้วยนะครับรถในฝันของผมนะไม่อาจจะไม่ใช่ของน้องเขา
อ๋อนี่อินโดนีเซียด้วย NSX นี่หว่า
ใช่ใช่ มันเป็นรถในฝันพี่
อ๋อ
คือพี่เคยเกือบจะซื้อได้แล้วอยู่ช่วงหนึ่ง
ใช่แพงปะแพง
แต่ ตอนนั้นมันไม่แพงตอนนั้นมันแบบ 3-4 หมื่น
ไม่แพงอ๋อ โอ้โห
ในยุคที่แบบ
ดีนะ
ย้อนกลับไป5ปีที่แล้วอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ว่า
อืม
มันมีความรู้สึกว่าแบบคนพูดถึง S2K บ่อยว่ามันดีอย่างนู้นดีอย่างนี้ก็เลยแบบอ่ะก่อนไป
ใช่
NSX ก็ S2K
S2K ก่อนใช่
ทีนี้ยาวเลยครับ
จริงๆนะ S2K จะขายนะตอนนั้นจะเอา S15
อ่า
แต่ Out of all the cars ใช่ไหม S2K drive the feel อะ the best OEM นะ ถ้าเกิด OEM OEM
เดิมๆครับดีสุด
เดิมๆใช่
อืม
S2K feel the best even better than NSX เพราะ NSX ตัวเนี้ยมันขับดีนะ แต่
ครับ
มันมี manual steering
อ่า
manual มัน turn ยากมาก
อ่า
S2K แบบ perfect มันเล็ก มัน center gravity ดี แล้วขับแล้ว
อืม
feel โอ้โห shifting shift ดีแบบ
ใช่ใช่ใช่
feel โคตรดี แต่อันนี้มัน
คือ สบายไป
โอเค มัน luxury luxury car แต่มันมี
อ่า
history ดีไง NSX มัน number one Honda ใช่ไหมแต่ S2K I think better driving experience
อืมฮึ ครับผม ถูกต้องใช่ครับใช่ครับคือใครที่แบบว่าอาจจะยังไม่เคยได้สัมผัส
ใช่ ใช่ครับ
S2K หรือ NSX เนี่ยจะคืออยากจะบอกเลยว่าอย่างที่น้องเขาพูดคือมันต่างกันจริงๆ ถ้าคนที่ชอบความดิบความขับสนุกคือ S2K เนี่ยเอกลักษณ์ชัดเจนมาก ส่วน NSX เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปมันจะ feel คล้ายๆ Prelude Accord คือมัน Luxury มันขับสบาย แต่ว่าประวัติมันดีนั่นแหละที่คนชอบนะครับ นี่คือรถคันแรกที่เริ่มสะสมของน้องน้องกี้นะครับ RX-7 FD นี่โห เครื่องโรตารี่ พังแล้วไปซ่อมไหนกันวะ
ลากกลับ LA ครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
ที่นี่ไม่มีซ่อมเหรอเวกัสอะ
ช่างยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ช่างที่ไว้ใจได้เนี่ยต้องที่ LA เท่านั้น
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อโหพังบ่อยไหม
ไม่บ่อยอะพี่ เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยพังแล้วนะโรตารี่อ่ะเทคโนโลยีมาถึงของมันถึง
อ๋อเหรอ
ไม่ค่อยพังแล้ว
หมายถึงของที่มาแต่งเพิ่มหรือ
ใช่
maintenance เพิ่มใช่ไหม
แล้ว ECU เดี๋ยวนี้มันฉลาดมาก พอมันรู้สึกว่าแบบมีอะไรแปลกๆเงี้ยมันระวังให้เราได้
อ๋อ อืมนี่ก็น่าเล่นดิเอ้ยเออ
อืม
<laughs> ตัว gen ก่อนหน้าน่าเล่นไหมครับ
ตัว gen ก่อนหน้าเหรอพี่ก็น่าเล่นนะ
พี่ชอบทรงนั้นนะ ไฟ pop-up
แต่ว่า
FC ป่ะ
FC
อ่า
มันจะลำบากที่ของนี่แหละ ของมันเริ่มหายากแล้วไง
อ๋อ
เพราะรถมันเก่า แล้วแพงด้วย
F กลายเป็นว่า FD น่าเล่นกว่าถ้าจะเล่น
ใช่ ถ้าจะเล่นนะผมว่าเล่น
อ๋อ
FD ดีกว่า
แต่ราคาแม่งก็โดดแล้วอะตอนเนี้ย
ใช่ราคาโดด
โดดมากเลยนะเมื่อก่อนอยู่ประมาณแบบ20,000ปลาย30,000กลาง
ผมได้รถผมมา9,000อ่ะ
เฮ้ย
10 ปีที่แล้ว
อ๋อ10 ปีที่แล้วคือได้มาก็เอามาบิวเรื่อยๆซ่อมทำ
10 ปีที่แล้ว ใช่ก็บิวมาเรื่อยๆไม่มีครับ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ9,000อะไม่มีแล้วนะครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วครับต่ำๆสุดตอนนี้เท่าที่เห็นก็ประมาณ20,000กลางๆอันนั้นคือต่ำสุดแล้วนะสภาพแบบลุ้นเอาอะไรเงี้ย
ใช่ ก็จะเป็นรถขับขวาที่ราคาถูก
อืม
รถขับซ้ายราคาจะแพงหน่อยเพราะรถขับขวามันเยอะ
โอ้ เหมือน NSX ก็เหมือนกันถ้าเป็นขับขวาก็จะถูกกว่าขับซ้าย
ใช่
เออ Supra คันนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยเห็นเลยมาก่อนใน Supra คันไหนก็คือใส่ล้อ GTR ล้อของ R34 ด้วย คืออยากจะบอกว่าใส่แล้วมันดูลงตัวมากเลยนะ เฮ้ยทำเป็นเล่นทั้งสีทั้งอะไรคือมันเข้ากับสีดำมากๆเลย คันนี้เป็นขับขวาด้วยนี่ อันนี้ import มาจากญี่ปุ่น
นี่ก็เช็ค
นี่คือน้องจอดอย่างเดียวจริงๆนะ ไม่ขับเลยนะ เพราะ
เปิดได้เปิดดูได้นะ
ดูฝุ่นดูฝุ่นดูฝุ่น
ใช่เนี่ยเพิ่งมีฝุ่น
คือฝุ่นแบบ <laughs> ฝุ่นแบบโหดมากอะ่ะ เหมือนที่ไทยคันหนึ่งแต่งเป็น Type S จอดหรือ Type S จริงๆ ไม่รู้แล้วก็ไม่ได้ขับเลยผมละลาบละล้วงเปิดฝากระโปรงก่อนนะ เครื่องเดิมๆเดิมๆก็สนุกแล้ว S2K ไม่ต้องทำอะไรเยอะ อ๋อแต่เขามีแบตเตอรี่ tender ชาร์จไว้ตลอดนะครับนี่ เฮ้ย แฟนคนแรกแกปะเนี่ยกี้
แฟนคนแรกใช่แฟนคนแรกแฟน
He's not allowed to touch it.
แฟนคนแรกคนนี้คนที่สอง โอ้ย ตอนแรกผมนึกว่าเป็นโมเดลของทีฟ้าจริงๆ ไม่ใช่เขาแค่แต่งตัวให้เป็นทีฟ้าแต่จริงๆมันคือตุ๊กตายางนะครับ เฮ้ยมือแบบ โอเคมันนิ่มกว่าเนื้อคนแหละแต่ว่ามันมีเหมือนมีกระดูกอยู่ข้างในอ่ะ มือเหมือนมาก เดี๋ยวนะ คือตอนซื้อเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นตุ๊กตายาง
ใช่ครับไม่ใช่ไม่รู้นะตอนนั้นเราแฟนแบบ
ไม่รู้ เพราะเราเป็นคนชอบพวกอนิเมะชอบคอสเพย์
found out อะ ใช่ใช่ใช่
มีเคยทดลองมั้งไหม
ไม่ thankfully ไม่เคย <laughs> ไม่เคย ไม่ได้เช็คแต่ไม่เคย
โอเคโอเค อิจฉา ได้มา55,000สภาพแต่งมาแล้ว ปี 94 ด้วยนะ ในยุคนี้หา55,000เป็นเกียร์ธรรมดายากนะเนี่ย คันนี้กี่ไมล์ครับ
มี 126,000 mile ครับ 126,000 ใช่
126,000 ไมล์
ใช่ครับ
โอ้คือแบบมีสกู๊ปแบบ NSX ไอ GT Type R GT มัน functional ปะเนี่ย
นี่มันเป็นในนี่พี่
เขาเจาะกระจก เออ
อันนี้มันเป็นเท็กซี่ป่ะที่เขาเรียกกัน
พลาสติก
อ๋อ เป็นพลาสติก
polyurethane ใช่ครับ
ก็เหมือนพวกรถแข่งเขาใช้กัน น่าจะเป็นคนญี่ปุ่นแต่งมาเนาะ ไม่แต่มันลงตัวมากเลยนะ fitment แบบ ออฟเซ็ตอะไรความกว้างอะไรเงี้ย มันรับกับ body Supra มาก ๆ เลยนะ นี่คือรถของ Angie นะครับ How is it drive?
Really nicely. I just put Brian in seats about a month ago.
คันนี้ผมเพิ่งได้ซูบารุเขาให้เอาไปขับอาทิตย์หนึ่งที่ไทยโหขับสนุกจริง นี่ daily นะฮะ โหลดขนาดนี้คือแบบ Is it coil over or
Yeah, coilovers. Road static.
Really?
<laughs> Yeah. They're both, it's like one finger on both of them. You can barely.
โอ้ย ขับ daily แต่ใส่ coil over นะครับ สุดยอดเลย น้องก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นair suspension ก็ได้ เพราะว่าในเวกัสถนนมันค่อนข้างขับง่าย แต่ถ้าเป็นที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยจำเป็นต้องเป็นถุงลมนะ จะมา coil over แบบนี้ขับทุกวันลำบากแน่นอน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งกลิ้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 งช่องพี่จีโร่ชานช่องนี้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ